สำหรับคำถามที่ว่าเวลาขุดไม้ดิบขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูต้นนี้เป็นไม้ดิบนะครับ ที่อยากจะให้ดูขุดมาประมาณสองสัปดาห์ นะครับ พอขุดมาสองสัปดาห์เนี่ยสิ่งแรกที่จะได้เห็นเลยนะครับก็คือมันจะมีชุดใบ ชุดใบเนี่ยมันจะมีชุดใบบนนะฮะใบรอบนอกครับ ถ้าเดินเข้ามาจะเห็นว่ามันจะมีก้านที่ ที่แดงนะฮะก้านพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะยุบตัว นะครับ มันก็จะแห้งก็จะมีก้านแห้ง ซึ่งเรียกว่าก้านพี่เลี้ยงนะครับ ก้านพี่เลี้ยงก็จะแห้งแล้วเราก็จะต้องตัดออก อันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับ ของต้นไม้ที่ขุดล้อมครับ อันนี้ถ้าขุดล้อมไปนานๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือไม้ที่ขุดล้อมไปแล้วประมาณ สามเดือนครับ เราจะเห็นทรงใบเขานะครับ ทรงใบจะค่อนข้างกว้าง ใบพี่เลี้ยงข้างล่างเนี่ย เป็นใบที่ที่มา แล้วก็หลังจากตัดแล้วนะครับ มันก็จะมี ชุดใหม่ขึ้นมา พอมีชุดใหม่ขึ้นมา ก้านพี่เลี้ยงที่ล่างอยู่ล่างสุดนะฮะ ก็จะเป็นก้านที่แห้งนะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะตัดออกได้เช่นกัน อันนี้คือการที่เราจะต้องใช้วิธีการ maintenance เข้าไปดูแลนะคะ ก็คือมีการตัดแต่ง ให้สวยงามนะฮะ โดยการใช้เลื่อยชักนะคะ ชักแล้วก็ตัดออกครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอินทผลัมกันครับ